วันนี้ดูเหมือนฝนจะตกนะครับเพราะว่า เขียดร้อง ฝนจะตกนะครับ ก็มีทั้งตัวเล็กตัวโตนะครับ ก็รอดมาได้ขนาดนี้ก็เป็นที่พอใจอยู่ครับ ถ้าตัวโตขนาดนี้โอกาสรอด ในรุ่นนี้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาสรอดนะครับโอกาสรอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ตัวขนาดนี้โอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ นี่อย่างนี้โอกาสรอดโอกาสรอดเป็นเป็นเขียดตัวเต็มวัยนะครับก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไม่ต้องห่วงแล้วครับขนาดนี้ รอดแน่นอน เล็กตัวยังเล็กอยู่ครับ โอกาสรอดก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่บอกว่าโอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือมันจะมีตัวโตกับตัวเล็กปนกันอยู่นะครับ ตัวเล็กขนาดนี้ก็จะโดนตัวที่ ตัวโตกว่ากิน มีโอกาสนะครับ มีโอกาสถูกกิน ก็เป็นแบบเลี้ยงธรรมชาตินะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติ ก็มีบ้างที่ตัวโตกินตัวเล็ก นี่ตัวนี้เล็กมากเลยครับ เพิ่งจะออกมาเป็นตัว อันนี้รุ่นล่าสุด ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย ถ้าอย่างนี้นะครับ โอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ ที่บอกว่าโอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ คือตัวใหญ่นะครับ ตัวที่โตกว่าจะกิน มีโอกาสนะครับ ที่จะเป็นอาหารของตัวที่โตกว่า ตัวที่โตกว่าก็จะล่า ตัวที่เล็กกว่าเป็นอาหาร คอยจ้องจับเหยื่อ จะเป็นพวกมดแมลง เดี๋ยวก็จะนั่งนิ่งมากเลยครับ ไม่ขยับเขยื้อนนะครับ นิ่งสนิท จะนั่งอยู่อย่างนี้นะครับ ใช้สมาธิในการจับเหยื่อ